วัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Kaiden_obake เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เชิญรับฟังได้เลยครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงตำนาน pegasus pegasus เป็นสัตว์ในตำนานกรีก เป็นม้าร่างกำยำ มีสีขาวบริสุทธิ์ มีปีกกว้างสง่างามเหมือนนกพิราบ pegasus เกิดมาจากนางกอร์กอน เมดูซ่า ถูกวีรบุรุษเพอร์ซิอุสฟันคอขาด ในขณะที่นางสิ้นใจตายนั่นเอง pegasus ก็ได้กระโจนออกมาจากลำคอของนาง ไม่มีใครสามารถปราบ pegasus ได้สักคน ตอนที่มันเกิดใหม่ๆ และออกวิ่งอย่างคึกคะนอง น้ำที่กระเซ็นจากรอยเท้ามันเกิดให้เป็นน้ำพุที่สวยงาม คือน้ำพุพีเลเนียน pegasus โดนปราบโดยเด็กหนุ่มรูปงามชาวเมืองโครินธ์มีนามว่าเบเลโรฟอน เบเลโรฟอนเป็นโอรสของเจ้าเมืองโครินธ์ที่มีนามว่าพระเจ้ากอครุส ซึ่งต่อมาเบเลโรฟอนได้ขี่ pegasus ปราบไคเมรา pegasus มีลักษณะเป็นม้าลำตัวสีขาว มีปีกขนาดใหญ่เหมือนนก แต่บ้างก็มีคนวาดให้ปีก pegasus เป็นสีทอง pegasus เป็นม้าที่มีความฉลาดปราดเปรื่อง เป็นเครื่องหมายความบริสุทธิ์ ความสว่าง พลังของดวงอาทิตย์ และแน่นอนเป็นยานพาหนะของพระเอกเท่านั้น นอกจากนี้ความหมายของชื่อ pegasus ยังแปลมาจากว่าผู้เกิดจากน้ำ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ตำนาน pegasus ก็ได้จบลงไปแล้ว ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ